ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมแม็กกาลาดนะครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ All New D-Max นะครับอาบน้ำรอบนอกนะครับ เป็นงานเคลมประกันภัยเมืองไทยประกันภัย ลูกค้าท่านนี้นะครับ จ่ายจบอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมได้รับเงินคืนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยอดที่ลูกค้าได้รับเงินคืน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ก็คือลูกค้าสำรองจ่ายนะครับ ถ้าเทียบเท่าแล้วก็คือเท่ากับจ่าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ได้อาบน้ำสีเดิมรอบนอกนะครับ พร้อมกรีดแลกเกอร์นะครับ เป็นแลกเกอร์นกแก้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูความเงาความเนียนได้เลยนะครับ ส่วน เอ็กซ์ เอฟ มากน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับทางประกันภัยเป็นผู้กำหนดนะครับโอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อแบ็คกาลาด ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด เจ็ด ห้า ห้า สี่ แปด ครับ ขอบคุณครับ